การเป็นนักศึกษาจิตวิทยาชั้นปีที่สี่ที่มีความฝัน หลงไหลในเรื่องโลกหลังความตาย เขาเริ่มฝันซ้ำๆ ถึงสถานที่มืดมิดเหมือนใต้ดิน ทุกคืนเขาจะล้มตัวลงนอน แล้วพบว่าตัวเองตื่นอยู่ในห้องแคบๆ ที่มีผนังเป็นดินชื้นๆ มีกลิ่นเน่าเหม็นคลุ้ง ในฝันนั้นเขาไม่สามารถส่งเสียงได้ และทุกข้างทางมีเงาเฝ้าจ้อง เหมือนจะพูดกับเขา แต่ไม่มีปาก ไม่มีเสียง ความฝันนี้เกิดขึ้นติดต่อกันถึง สิบเอ็ด คืน และทุกครั้งเขาจะตื่นขึ้นมาพร้อมรอยช้ำรอบคอคล้ายถูกรัด เขาเริ่มจดบันทึกทุกอย่างที่ฝันไว้ จนกระทั่งคืนที่ สิบสอง เขาไม่ตื่นขึ้นมาในเช้าวันถัดไป เพื่อนร่วมหอเล่าว่าได้ยินเสียงคนสำลักหายใจคลืดคลาดทั้งคืน ตอนที่เปิดประตูเข้าไป การนอนนิ่งในท่าตะแคง เหมือนหลับธรรมดา แต่รอบคอมีรอยนิ้วมือแดงช้ำ ตำรวจสรุปว่าเป็นภาวะหยุดหายใจขณะหลับ แต่แม่ของการยืนยันว่าลูกเธอไม่เคยฝัน หนึ่งสัปดาห์หลังงานศพของการ ปาล์มเพื่อนสนิทของเขาได้ของบางอย่างมาจากแม่ของการ นั่นคือเครื่องบันทึกเสียงเก่าที่การตั้งค่าอัดเสียงตัวเองระหว่างนอนหลับ ในแฟ้มชื่อ บันทึกที่สิบ มีเสียงหายใจแรง สะดุดสะดุดปนเสียงกรวดขูดกำแพง กลางคลิปมีเสียงกระซิบเบาๆ ชัดเจนว่ามันอยู่ใต้ถุนบ้าน เสียงนั้นไม่ได้เป็นเสียงของการ และฟังดูไม่ใช่เสียงของมนุษย์ ปาล์มไม่กล้าฟังคลิปอื่นต่อ แต่ไฟในเครื่องก็เริ่มเปิดเองซ้ำๆ โดยไม่มีใครแตะต้อง ทุกครั้งที่เสียงเปิดภายในห้องของปาล์มจะเย็นยะเยือกลงทันที เหมือนมีบางอย่างแอบดูอยู่ เงาร่างคล้ายเด็กนั่งขดอยู่ตรงมุมห้องใกล้ๆเครื่องบันทึก แต่เมื่อเปิดไฟมันกลับไม่มีอะไร หรือมันไม่ต้องอยู่ตรงนั้นเสมอไป ปาล์มไม่สามารถลืมประโยคในคลิปเสียง มันอยู่ใต้บ้านได้เลย เขาตัดสินใจกลับไปยังบ้านของการอีกครั้งในวันฝนตกหนัก แม่ของการยินยอมให้เขาเข้าไปดูใต้ถุน เพราะตอนเด็กๆ การเคยกลัวที่นั่นมาก ใต้บ้านมีช่องเล็กๆ คล้ายรูอุโมงค์เก่า เขาต้องก้มคลานเข้าไป กลิ่นเหม็นอับราวกับซากเน่าโชยออกมาทันทีที่เปิดช่อง ปาล์มใช้ไฟฉายส่องเข้าไปก็พบบันไดไม้ที่นำลงไปในพื้น ทั้งที่ตรงนั้นควรเป็นแค่ดินถม เขารวบรวมความกล้าและค่อยๆปีนลงไปข้างล่างคือห้องขนาดสองคูณสองเมตรมีผนังดินเหมือนในฝันของการที่มุมห้องมีรอยขูดเป็นตัวอักษรว่าตื่นไม่ได้แล้วซ้ำไปซ้ำมา และตรงกลางห้องมีเสื้อของการพับไว้พร้อมกับเครื่องบันทึกอีกเครื่องที่ไม่เคยถูกพูดถึง ปาล์มหยิบมันขึ้นมาเสียงแรกที่ได้ยินคือการพูดเสียงสั่น ถ้ากูไม่รอดอย่าฟังคลิปที่ชื่อ Final ปาล์มนั่งนิ่งอยู่ในห้องใต้ดิน มือยังถือเครื่องบันทึกเสียงไว้แน่น ความเงียบแปลกประหลาดคล้ายความตายแผ่คลุมรอบตัว แม้ไม่ได้มีอะไรเคลื่อนไหวแต่ปาล์มกลับรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียว เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกดเปิดไฟที่มีชื่อว่า Final ทันทีที่เสียงเริ่มต้นความเย็นเยือกก็แทรกเข้ากระดูก คืนวันนี้วันที่สิบเอ็ด กูจะลองปล่อยตัวเองลงไปลึกกว่านี้ ถ้ามันมีจริงกูจะกลับมาเล่า ตามมาด้วยเสียงลากไม้เสียงหายใจแรงและเสียงแหลมร้องครืดคล้ายโลหะขูดกะโหลก แล้วจู่ๆก็มีเสียงร้องกรีดร้องสุดเสียง ราวกับคนถูกเผาทั้งเป็น ปาล์มตกใจทำเครื่องตกลงพื้นแต่เสียงในคลิปยังคงเล่นต่อไปเอง เสียงกระซิบอู้อี้ดังขึ้นหลายเสียงทับซ้อนกัน อยู่ต่อไป อย่ากลับขึ้น และจบด้วยเสียงการที่พูดเสียงแผ่วเหมือนสิ้นลมหายใจที่นี่ มันไม่ใช่นรก แต่มันก็ไม่ใช่โลกคนเป็น ปาล์มหนีขึ้นมาจากใต้ดินทันทีหลังฟังจบใจเต้นแรงแทบระเบิดเขารู้สึกเหมือนมีมือสองมือคว้าเขาไว้ แม่ของการเห็นสภาพเขาก็ได้แต่นิ่งงันพร้อมประโยคสั้นๆว่า ฉันเตือนแล้วว่าอย่าไปเปิดมัน เธอเล่าว่าเมื่อตอนการอายุสิบสามเขาเคยหัวใจหยุดเต้นไปเกือบสามนาทีจากอุบัติเหตุรถชน ตอนฟื้นเขาไม่ร้องไห้ไม่พูดอะไรเลยนานถึงหนึ่งสัปดาห์แล้ววันหนึ่งการก็พูดขึ้นมาว่า ข้างล่างนั่นไม่ใช่ที่สำหรับคนตายแต่เป็นที่สำหรับคนที่ยังไม่ยอมตาย แม่เขานำไปบวชอยู่หลายเดือนแต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น การเริ่มเขียนสัญลักษณ์ประหลาดไว้ตามผนัง บางคืนเขาจะลุกขึ้นมากระซิบใกล้หูแม่ว่า พวกมันยังตามมา ถึงบนโลกแล้ว และประโยคที่ปาล์มจำไม่ลืมคือที่แม่พูดกับเขาว่า ลูกฉันน่ะ ตายไปตั้งแต่วันนั้นแล้ว สิ่งที่กลับมาหลังสามนาทีมันไม่ใช่การคนเดิม ปาล์มเริ่มสั่นกลัวอย่างสุดขีด เขาเริ่มเข้าใจว่าโลกหลังความตายอาจจะไม่ได้รอพวกเราหลังตาย แต่มันกำลังแทรกเข้ามาตอนที่เรายังอยู่ หลังกลับจากบ้านการ ปาล์มเริ่มเจอสิ่งแปลกประหลาดในห้องพักของตัวเอง มีรอยขีดเป็นเส้นยาวๆ คล้ายเล็บกรีดบนผนัง และพื้นห้องตรงมุมหนึ่งเย็นผิดปกติ บางคืนเขาตื่นมาพร้อมเสียงคนหายใจอยู่ใต้เตียง แต่พอเปิดไฟก็ไม่มีใคร สิ่งที่หลอนที่สุดคือเสียงกระซิบว่า กลับไปให้จบ ก่อนมันจะปิดทาง ดังจากตู้เสื้อผ้า เขาเริ่มฝันเห็นการยืนอยู่ในอุโมงค์ดิน ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาขาวโพลน พูดว่า มึงเปิดทางแล้ว ปิดไม่ได้อีกต่อไป ทุกเช้าเขาตื่นขึ้นมาพร้อมรอยข่วนบนแขน เหมือนคนพยายามดึงตัวเขา ในมหาวิทยาลัยเขาเริ่มเห็นเงาสะท้อนในกระจกเป็นหน้าของการแทนตัวเอง เพื่อนบางคนเริ่มไม่เห็นเขาแม้เขานั่งอยู่ตรงหน้า อาจารย์คนหนึ่งถึงขั้นบอกเขาอย่างจริงจังว่า ปาล์ม ผมว่าคุณควรไปตรวจสมองนะ คุณดูเหมือนคนที่ตายไปแล้ว นั่นคือจุดที่เขาเริ่มเชื่อว่า บางอย่างจากโลกหลังความตายเริ่มแทรกซึมเข้ามาในตัวเขา และเขากำลังจะกลายเป็นหนึ่งในพวกมัน ปาล์มไม่สามารถทนต่อความเปลี่ยนแปลงรอบตัวได้อีกต่อไป เขารู้สึกว่าความเป็นมนุษย์ของตัวเองเริ่มหลุดลอก เขาไม่รู้ว่าตัวเองฝันอยู่หรือตื่น หรือว่าทั้งหมดนี้คือโลกหลังความตายที่เขายังไม่รู้ตัวว่าตายไปแล้ว เขาตัดสินใจกลับไปยังบ้านของการในยามดึก โดยไม่บอกใคร แม่ของการเปิดประตูด้วยสายตานิ่งเฉย คล้ายรู้ว่าปลามจะกลับมา ช้ากว่านี้มันจะปิดตาย ลงไปเลย อย่าทิ้งของไว้ข้างบน เธอพูดแล้วถอยออกจากทางปาล์ม คลานกลับเข้าไปใต้บ้านอีกครั้ง ผ่านช่องแคบแสนอึดอัด และลงไปยังอุโมงค์ดินเดิม คราวนี้เขานำเทียนและเทปเสียงทั้งหมดของการไปด้วย หวังจะเผามันให้หมดเพื่อปิดประตู และเมื่อเทียนสว่างในห้องใต้ดิน ภาพผนังดินที่เคยเรียบกลับเต็มไปด้วยใบหน้า ใบหน้าเหมือนมนุษย์ แต่บิดเบี้ยวเหมือนถูกฝังทั้งเป็น แต่ละใบหน้ามีตาเปิดจ้องมอง หนึ่งในนั้นขยับปากพูดว่า ไม่มีใครออกไปได้ หลังจากเห็นโลกนี้ และที่กลางห้องมีการยืนรออยู่แล้วในสภาพเปียกโคลน หัวเอียงผิดรูป เขายื่นมือให้ปาล์มพร้อมพูดน้ำเสียงทับซ้อนสองชั้นว่า มึงเลือกมาเองนะ อย่าเสียดาย ภายในห้องใต้ดินมืดทึบ มีเพียงแสงเทียนริบหรี่ส่องให้เห็นใบหน้าบิดเบี้ยวบนผนังดิน ปาล์มถอยหลังช้าๆ ขณะที่ร่างของการเดินเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าไม่ดัง แต่มันสะเทือนในหัวใจ ที่นี่ไม่ใช่นรก แต่มันก็ไม่ใช่โลก การพูดด้วยน้ำเสียงซ้อนสองชั้น ดังก้องในอากาศที่แน่นหนืด เขาชี้ไปยังผนังที่เต็มไปด้วยใบหน้า แล้วพูดว่า พวกเขาเคยกลับขึ้นไปเหมือนมึง แต่คนที่เห็นที่นี่จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ปาล์มพยายามจุดไฟเผาเทปเสียง แต่ไฟกลับลุกขึ้นเพียงนิดเดียว แล้วก็ดับลงเอง ราวกับอากาศไม่ยอมให้เผา เสียงกระซิบจากผนังเริ่มดังขึ้นเป็นพันเสียง รู้มากไป อยู่ไปตลอดกาล ปาล์มเอามืออุดหู แต่มือที่มองไม่เห็น กลับคว้าข้อแขนเขาจากใต้พื้นโคลน รากไม้แห้งเหมือนนิ้วมือพันข้อเท้าเขาไว้ ดึงเขาค่อยๆจมลง การยังคงยืนจ้องตาเขาไม่กระพริบ พร้อมกล่าวว่า โลกหลังความตายมีอยู่จริง แต่มันไม่ได้รอ มันล่า และมันเลือก ปาล์มเข้าใจในวินาทีนั้นว่า การหนีออกจากที่นี่อาจไม่ใช่การวิ่ง แต่คือการจำไม่ได้ รากไม้โบราณพันขาปาล์มแน่นขึ้นเรื่อยๆ จนเขารู้สึกได้ว่ากระดูกเริ่มร้องครวญ ดินใต้เท้าเริ่มยุบตัวลงช้าๆ คล้ายบ่อน้ำที่กำลังปิดปากกลืนสิ่งมีชีวิต แต่ในเสี้ยววินาทีนั้น การกลับยื่นมือออกมาและพูดว่า ถ้ามึงยอมลืมทุกอย่าง ทางจะเปิด มึงจะกลับขึ้นไปได้ เสียงทั้งหมดในห้องหยุดลง เหลือเพียงเสียงหัวใจของปาล์มที่เต้นแรงราวกับจะระเบิด เขารู้ดีว่า ถ้าเขารับข้อเสนอ เขาจะต้องลืม การลืมความจริงทั้งหมด ลืมว่าโลกหลังความตายมีอยู่ แต่หากเขาปฏิเสธ เขาจะกลายเป็นเพียงอีกหนึ่งใบหน้าบนผนังดิน ปาล์มกัดฟันตะโกนสุดเสียงว่า กูไม่ลืม กูจะกลับขึ้นไปพร้อมความจริง สิ้นเสียงทุกอย่างสั่นสะเทือน รากไม้แตกกระจาย เสียงกรีดร้องจากผนังดังกึกก้อง เงาทั้งหมดในห้องพุ่งเข้าหาเขา เสียงคำรามของบางสิ่งที่ใหญ่กว่า ดังทะลุพื้นโลกทันใด ทุกอย่างก็มืดดับลง เหลือเพียงเสียงสุดท้ายของการที่กระซิบว่า งั้นมึงก็ต้องรับผลของการจำ ปาล์มลืมตาตื่นขึ้นกลางห้องพักของตัวเอง หายใจหอบ ใบหน้าเปียกเหงื่อ และดวงตาแดงก่ำ แสงแดดลอดผ้าม่านเข้ามา และนาฬิกาก็บอกเวลาเที่ยงวัน เหมือนกับทุกอย่างเป็นเพียงฝัน เขาลุกขึ้นเดินไปที่กระจก และมองเห็นใบหน้าตัวเองเต็มไปด้วยรอยข่วนรอบคอ เทปเสียงทั้งหมดหายไป เสื้อผ้าที่ใส่เมื่อคืนเต็มไปด้วยคราบดิน เขาพยายามจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อ และไม่มีใครจำได้ว่าการคือใคร แม้แต่ในทะเบียนนักศึกษาไม่มีชื่อการหลงเหลืออยู่เลย เพื่อนร่วมห้องที่เคยไปร่วมงานศพก็ปฏิเสธว่าไม่เคยมีงานศพอะไรที่ไหนทั้งนั้น ราวกับการไม่เคยมา ปาล์มเริ่มสงสัยว่าตัวเองเสียสติ แต่ในคืนเดียวกันนั่นเอง เขาฝันอีกครั้ง ฝันถึงห้องใต้ดิน ฝันว่าในนั้นการยังอยู่ ยืนเฝ้าข้างบันได รอยยิ้มเศร้าๆ บนใบหน้าผิดรูป เขาพูดว่า ขอบใจที่ไม่ลืม แต่มึงจะได้เห็นว่าสิ่งที่จำมันอยู่กับมึงตลอดไป เมื่อปาล์มตื่นขึ้นมาอีกครั้ง มือข้างหนึ่งของเขามีเศษดินเปียก และภาพถ่ายเก่าใบหนึ่ง ในภาพคือหน้าของเขายืนอยู่ข้างการใต้ดิน ปาล์มเก็บภาพถ่ายใบนั้นไว้ใต้หมอน แต่ทุกคืนเขาจะฝันถึงมัน ฝันถึงห้องเดิม การไม่พูดอีกต่อไป แค่ยืนอยู่ในมุมหนึ่ง ใบหน้าขาวซีดไม่มีดวงตา มีเพียงรอยยิ้มเล็กๆ ปาล์มเริ่มเห็นเงาบางอย่างในโลกจริง เคลื่อนไหวสวนกับเงาแสง เขาได้ยินเสียงคนเดินรอบเตียงทุกคืน แต่เมื่อเปิดไฟทุกอย่างกลับปกติ ทุกครั้งที่ส่องกระจก แสงไฟจะกระพริบ และภาพสะท้อนจะกระพริบไม่พร้อมกับเขา เขาเริ่มเขียนทุกสิ่งที่เจอลงในสมุดบันทึก เพื่อยืนยันว่าตัวเองยังมีสติ แต่ในคืนหนึ่งเขาพบว่ามีหน้าใหม่ๆในสมุดที่เขาไม่ได้เขียน ในหน้านั้นมีเพียงประโยคว่า ตอนนี้มึงคือทางเข้าสำหรับพวกมัน วันถัดมาปาล์มหายตัวไปจากห้องพัก โดยไม่มีร่องรอยของการบุกงัด ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีใครได้ยิน เหลือเพียงสมุดบันทึกบนโต๊ะ และภาพถ่ายใบนั้นที่เปลี่ยนไป ตอนนี้มีใบหน้าที่สามอยู่ตรงกลาง เป็นใบหน้าที่ไม่มีปาก ไม่มีจมูก มีเพียงดวงตากลวงโบ และรอยยิ้มเหยียดยาวราวกับแผลฉีก